กรรมออร์เดอร์ตอนจุดจบครอบครัวยาบ้า นายสนิทเลิกขับรถ10 ล้อเมื่อลูกคนโตอายุ16 ปีเริ่มเป็นสาวแล้ว คนเล็กเพิ่งเรียนอนุบาล เขามองเห็นช่องทางทำมาหากินใหม่ได้เงินง่ายๆไม่ต้องตรากตรำอดตาหลับขับตานอนเหมือนแต่ก่อนอีกต่อไป เขารู้จักเอเย่นค้ายาบ้าเป็นอย่างดีเพราะเป็นผู้เสพมานานนับ10 ปีรู้จักกลุ่มผู้เสพทั้งผู้ใหญ่และเด็กวัยรุ่นในหมู่บ้าน ทุกวันนี้มีเด็กวัยรุ่นติดยากันงอมแงมไม่ทำงานทำการ วันๆจับกลุ่มมั่วสุมเสพยาตกค่ำก็ออกลักเล็กขโมยน้อยขายได้เงินก็เอามาซื้อยาบ้า กลุ่มขี้ยาพวกนี้แหละที่นายสนิทหมายตาไว้เมื่อติดยาแล้วไม่มีเงินซื้อก็ต้องเป็นเด็กเดินยา ตกค่ำก็ตระเวนขายยากันขายได้มากก็ได้ยาไปเสพมากเรียกว่ากระตุ้นยอดขายได้อย่างดี นายสนิทจำเป็นต้องมีอาชีพบังหน้าเพราะในชุมชนเขตอำเภอเมืองนั้นใกล้จมูกตำรวจนิดเดียวพวกหูผีจมูกมดอย่างตำรวจได้กลิ่นไวยิ่งกว่าใคร บ้านนายสนิทช่างเป็นใจเพราะอยู่ใกล้บ่อบำบัดน้ำเสีย เป็นบ่อกว้างพื้นที่หลายไร่ตกเย็นก็จะมีคนมาเดินออกกำลังกายรอบๆบ่อ ที่ปูพื้นซีเมนต์เป็นทางจักรยานหรือเดินได้อย่างสะดวกทางจังหวัดนำปลามาปล่อยไว้ในบ่อบำบัดจำนวนมากคนมาหาปลาจึงมากตามไปด้วย ตกเบ็ดบ้างทอดแหบ้างอยู่รอบบ่อ ดังนั้นนายสนิทจึงสะพายแหบ้างขายบ้างออกไปจับปลาด้วย เมื่อได้ปลามานายสนิทให้เมียตั้งโต๊ะหน้าบ้านขายปลาชุบแป้งทอดเปิดขายตอนเย็นไปจนดึกดื่น คนในชุมชนพากันมาซื้อเพราะทำอร่อยและขายถูกมาก ปลาทอดแพใหญ่ๆขายถูกๆใครๆก็ชอบแต่ไม่นานชาวบ้านก็รู้ตำรวจก็รู้ว่านางพรเพ็ญขายปลาทอดราคาไม่เท่ากัน บางแพราคา10 บาทแต่บางแพก็ราคาเป็นร้อย เพราะขี้ยาก็ทำเนียนๆมาซื้อยาบ้าแบบเปิดเผยแม่ค้าหยิบปลาทอดใส่ถุงตามด้วยยาบ้ากี่เม็ดตามแต่จะสั่ง พอเรื่องชักจะดังเด็กเดินยาของนายสนิทก็ไปที่บ่อบำบัดนั่งตกปลาบ้างทำท่าทอดแหบ้างซื้อขายยาบ้ากัน นายสนิทร่ำรวยจากการขายยาบ้าอย่างรวดเร็ว จากที่มีรถจักรยานยนต์เก่าๆคันเดียวตอนนี้ก็ขับรถเก๋งป้ายแดงลูกสาวคนโตก็มีจักรยานใหม่เอี่ยมขี่ไปโรงเรียนส่วนเมียก็มีอีกคันหนึ่งสำหรับไปตลาด นางพรเพ็ญใส่ทองหยองเต็มตัว นายสนิทใส่เลททองคำหนัก5 บาท ชาวบ้านพากันซุบซิบนินทาบางคนเฝ้ารอว่าเมื่อไหร่นายสนิทจะถูกจับเข้าคุกโดยเฉพาะคนที่ลูกหลานติดยา ส่วนใหญ่ก็ซื้อมาจากนายสนิทนี่แหละ5 ปีผ่านไปนายสนิทกลายเป็นพ่อค้ายาบ้ารายใหญ่ของจังหวัด แต่ตัวการใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังคือนายตำรวจใหญ่คนหนึ่ง ยาบ้าทุกเม็ดมาจากนายตำรวจคนนี้ตลอดเส้นทางลำเลียงยาจนถึงจุดพักยาจุดกระจายยาผ่านฉลุย นายสนิทไม่ใช่คนเดียวที่เป็นมือตีนหาเงินให้นายตำรวจคนนี้ ก็มีคนสนิทอีกอย่างน้อย 5-6 คนอยู่ในแต่ละพื้นที่ ต่างฝ่ายต่างสมประโยชน์ลูกน้องขายยาบ้าได้เงินร่ำรวยโดยไม่ต้องกลัวว่าจะมีภัยมาถึงตัว นายตำรวจกังฉินก็ได้เงินเป็นกอบเป็นกำจากธุรกิจมืดโดยไม่ต้องไปลงมือทำเอง อาศัยตำแหน่งหน้าที่ขอให้ความคุ้มครองเท่านั้นไม่มีใครกล้าเบี้ยว ทุกเดือนนายสนิทและลูกน้องคนอื่นๆต้องส่งสวยเป็นเงินนับล้านบาทตามแต่จะตกลงกันโดยไม่ตกหล่นแม้แต่บาทเดียว ตลอดเวลาที่ค้ายาบ้านายสนิทมีคดีความอยู่ในโรงศาล16 คดี เขาไม่กลัวติดคุกเพราะลูกพี่ใหญ่บอกว่าตำรวจจำเป็นต้องจับบ้างเพื่อสร้างผลงาน นายสนิทจ้างทนายด้วยราคาแพงลิบลิ่วตามคำแนะนำของลูกพี่ผู้ทรงอิทธิพลเพื่อสู้คดี ยิ่งมีคดีความก็ต้องยิ่งเร่งหาเงินให้มากขึ้นส่งยาบ้าให้มากขึ้น นางพรเพ็ญถึงกับต้องลงมาช่วยกระจายยาไปต่างจังหวัดด้วยตัวเอง ครั้งแรกผ่านไปด้วยดี ครั้งที่สองก็ถูกรวบคาด่านตรวจ ถูกนำตัวเข้าห้องขัง แต่เช้าวันรุ่งขึ้นนางพรเพ็ญก็ถูกปล่อยตัวออกมาเพราะมีคนเคลียร์ให้เรียบร้อย นางพรเพ็ญจึงเข็ดไม่กล้าทำงานนี้อีก นายสนิทต้องหาเด็กใหม่ๆที่ยังไม่มีประวัติอาชญากรรมมาช่วยงานแทน ลูกสาวคนโตของนายสนิท อายุ 21 ปีแล้วเรียนไม่ทันจบอุดมศึกษาก็ออกมาเพราะเบื่อหน่ายการเรียน ในที่สุดก็มีแฟนชื่อปาล์ม เด็กเกเรอาศัยอยู่กับแม่ไม่เรียนหนังสือไม่ทำงานปล่อยให้แม่ทำงานหาเงินมาเลี้ยงดูตามลำพัง งานของเจ้าปาล์มคือมาป้วนเปี้ยนอยู่กับนายสนิททำหน้าที่เดินยาบ้างตามแต่นายสนิทจะสั่ง เมื่อรู้ว่าเจ้าปาล์มมาชอบลูกสาวแทนที่นายสนิทจะห้ามปรามลูกสาวว่าคบกับเด็กเกเร กลับบอกว่า ดีแล้วให้มันมาช่วยงานเรา ไว้ใจได้มาเป็นลูกเขยก็เหมือนเป็นคนในครอบครัวไงนายสนิทบอกเมียที่ไม่ค่อยเห็นด้วยกับความรักของลูกสาวครั้งนี้ มันไม่ทำการทำงานนะพ่อ นางพรเพ็ญแย้ง มาเป็นลูกเขยมันต้องทำงาน นายสนิทยิ้ม ถ้านางพรเพ็ญสังเกตก็จะเห็นว่ารอยยิ้มของนายสนิทแปลกกว่าทุกวัน นายสนิทบอกลูกสาวว่าเดือนหน้าจึงจะมีฤกษ์ดี ดังนั้นเหลือเวลาอีกประมาณ40วันไม่ต้องเร่งรีบเตรียมงานเอาไว้ใกล้วันงานค่อยติดต่อจองโรงแรมที่จะจัดงาน ก่อนวันแต่งงาน10วัน ลูกสาวเร่งให้พ่อจองโรงแรมเขารับปากลูกสาวว่าพรุ่งนี้เขาจะไปติดต่อจองโรงแรมด้วยตัวเองแต่วันนี้เขาขอให้เจ้าปาล์มว่าที่ลูกเขยนั่งรถทัวร์นำยาบ้าหลายหมื่นเม็ดไปส่งเอเย่นที่ต่างจังหวัดก่อนเพราะคนอื่นไม่มีใครน่าไว้ใจเท่านี้แล้ว เจ้าปาล์มได้ฟังดังนั้นก็ปลื้มใจสะพายเป้ใบโตขึ้นรถไปด้วยความภาคภูมิใจในภารกิจที่ได้รับมอบหมาย ว่าที่พ่อตาของเขาจะต้องพอใจมากที่เขาทำงานบรรลุเป้าหมายอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง เจ้าปาล์มกระหยิ่มใจอยู่ได้2 ชั่วโมง เมื่อรถทัวร์จอดที่ด่านตรวจมันก็ถูกจับพร้อมเป้ใส่ยาเสพติด ถูกนำตัวส่งสถานีตำรวจทันที งานนี้เจ้าปาล์มเด็กเกเรที่แม่เอือมละอา ยังหวังว่านายสนิทจะใช้บารมีเจ้านายมาปล่อยเขาออกไป เหมือนตอนที่นางพรเพ็ญถูกจับเมื่อต้นปี แต่มันก็คอยหาย เจ้าปาล์มไม่มีวันรู้ตลอดกาลว่าความจริงคือแผนของนายสนิทที่ต้องการกำจัดเด็กเดินยาให้พ้นจากเส้นทางชีวิตของลูกสาว ใครจะทำใจยอมรับเอาเด็กกระเรวราชแบบไอ้ปาล์มมาเป็นลูกเขยมาเป็นพ่อของหลานในอนาคตของเขาได้ เขาค้ายาก็จริงแต่ก็ไม่หมายว่าจะคว้าเอาขี้ยามาเป็นลูกเขย แค่นายสนิทแจ้งตำรวจให้สกัดรถทัวร์คันนั้นก็ปิดฉากเด็กขี้ยาได้ไม่น้อยกว่า10 ปีแล้วแถมตำรวจยังได้ผลงานเขาก็ได้ปัสสาวะไปให้พ้นตัวด้วย ในที่สุดเจ้าปาล์มก็ถูกศาลตัดสินจำคุก25 ปี ลูกสาวร้องไห้อยู่3 วันขอร้องให้นางพรเพ็ญพาไปเยี่ยม แต่นางปฏิเสธเด็ดขาดเพราะกลัวตำรวจ ลูกสาวรู้ดีว่าพ่อแม่ประกอบอาชีพอะไร ทำให้พูดอะไรไม่ออกอดคิดไม่ได้ว่าพ่อแม่คือคนขายยารายใหญ่กว่าแฟนของเธอเหตุใดยังอยู่รอดปลอดภัยดีแถมมีหน้ามีตาในสังคม ปาล์มเพียงแต่ทำตามคำสั่งพ่อเท่านั้น แต่จะทำอย่างไรได้เล่าชีวิตสุขสบายเหมือนเจ้าหญิงในทุกวันนี้ก็มาจากเงินของพ่อที่ขายยาบ้าทั้งสิ้น เธอคงทำใจไม่ได้ถ้าความสุขสบายนี้ต้องสิ้นสุดลง ไม่ถึงเดือนเธอก็ลืมคู่รักที่เกือบจะเข้าสู่ประตูวิวาห์ไปเสียสนิทหันไปคบเพื่อนชายคนใหม่ที่หน้าตาหล่อเหลากว่าคนเก่าเสียอีก ต่อมาไม่นานเกิดการกวาดล้างพ่อค้ายาบ้าทั่วประเทศคนขายยาบ้าถูกฆ่าตายไม่เว้นแต่ละวัน กลายเป็นว่าไม่มีใครถูกจับไม่ต้องสู้คดีอีกต่อไปมีแต่ต้องหลบคมกระสุนให้ดีๆเท่านั้น ต่อมาพ่อค้ายาไหวตัวไม่ออกจากบ้านในเวลากลางคืน แต่มัจจุราชก็มาเยือนกลางวันแสกๆได้บางคนยืนล้างรถอยู่ในบ้านก็มีคนมาเรียกที่ประตูรั้วพอเดินออกไปหาเสียงปืนก็ดังรัวขึ้นทันที พ่อค้ายารายเล็กรายน้อยเดินทางด้วยรถสองแถว ถึงด่านตรวจก็มีคนขานชื่อนามสกุลเพื่อไม่ให้ผิดตัวพอมีคนพยักหน้ารับก็ถูกยิงร่วงตกจากรถทันที ชาวบ้านพูดกันแซดว่าเป็นฝีมือตำรวจที่สั่งจับตายคนขายยาบ้า นายสนิทฟังข่าวจากโทรทัศน์ และข่าวที่ลูกน้องนำมาเล่าให้ฟังด้วยความอกสั่นขวัญหาย หลายคนที่ตายไปเขารู้จักดีเพราะมารับยาจากเขาไปจำหน่ายมีหรือตำรวจจะไม่รู้ นายสนิทหวาดกลัวภัยมืดอย่างหนักกลางคืนไม่ยอมออกไปไหนเด็ดขาดกลางวันก็นอนอยู่ในบ้านรั้วรอบขอบชิดเขาสั่งตัดต้นมะม่วงร่มครึ้มหน้าบ้านออกป้องกันไม่ให้ใครมาแอบซุ่มยิงได้ใครมาเรียกนายสนิทจะไม่มีวันออกไปพบ ยกเว้นคนที่รู้จักกันอย่างดีเท่านั้น แต่นายสนิทยังคงขายยาบ้าได้เรื่อยๆ นางพรเพ็ญออกมาใส่บาตรหน้าบ้านกับพระบวชใหม่ได้2 วันตำรวจก็ตามมารวบตัว นางพรเพ็ญที่ขายยาบ้ายัดไส้ไปในขนมชั้น พระถูกจับสึกดำเนินคดีนางพรเพ็ญถูกจับพร้อมของกลางจำนวนหนึ่ง นายสนิทไม่เก็บยาบ้าจำนวนมากไว้ที่บ้านอยู่แล้วเขามีที่ซ่อนอย่างดีไม่ต้องกลัวว่าตำรวจจะหาเจอ แต่คราวนี้เมียต้องติดคุก คงไม่นานนักหรอกเขาปลอบใจเมียแล้วก็ปลอบใจตัวเองไปด้วย ดูแล้วการปราบปรามยาเสพติดช่วงนี้หนักหน่วงรุนแรงให้ติดคุกซะยังดีกว่าถูกยิงทิ้ง นายสนิทคิดอย่างกลัดกลุ้ม เมื่อเมียติดคุก นายสนิทลงทุนเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวหน้าบ้านตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่มช่วงเวลาที่ลูกค้ายาบ้าสามารถเลือกเวลามาซื้อยาเสพติดได้ตามสะดวก ทุกเช้าประมาณ 5:00 นายสนิทต้องขับรถไปซื้อเครื่องก๋วยเตี๋ยวที่ตลาดเช้า2 สัปดาห์ผ่านไป นายสนิทขับรถไปตลาดเหมือนทุกวัน 5:00 ฟ้ายังไม่สางขณะที่นายสนิทจอดรถหน้าตลาดสด เปิดประตูก้าวลงมาชายชุดดำกลืนกับความมืดรอบตัว ก้าวออกมาจากมุมใดมุมหนึ่งในบริเวณนั้น สนิท เสียงเรียกไม่ดังนักแต่ก็ทำให้เจ้าของชื่อหันขวับไปมองพร้อมๆกับเสียงปืน2 นัดดังขึ้นเบาๆด้วยปืนเก็บเสียง รอจนนายสนิทร่วงลงไปกองกับพื้นเพชฌฆาตชุดดำจึงหันหลังเดินไปขึ้นรถที่จอดรออยู่อย่างไม่เร่งร้อน นายสนิทถูกยิงตายเป็นข่าวหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์หลายฉบับอยู่นานหลายวัน ลูกสาวนายสนิทเคว้งคว้างเพราะไม่เคยคิดว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์คับขันอย่างนี้ แม่ติดคุกพ่อถูกยิงตาย แต่ในที่สุดก็ไปอยู่กินกับผู้ค้ายารายย่อยคนหนึ่ง ทิ้งให้น้องสาวที่ยังเล็กอยู่กับพี่สาวของนางพรเพ็ญที่ไม่ค่อยเต็มใจรับเลี้ยงนัก เมื่อนางพรเพ็ญออกจากคุกในเวลาต่อมาจึงรับลูกสาวคนเล็กมาอยู่ด้วย วันหนึ่งในฤดูร้อนสองแม่ลูกพากันไปเล่นน้ำในแม่น้ำน้ำไม่ลึกแต่มีร่องน้ำเป็นแนวสลับสันทรายเป็นระยะ นางพรเพ็ญลื่นไถลจากสันทรายลงร่องน้ำ เธอว่ายน้ำไม่เป็นลูกสาวมองดูแม่จมหายไปต่อหน้าต่อตา5 วันต่อมาจึงพบศพนางพรเพ็ญอยู่ใต้แพผักตบชวา คนทั่วไปเมื่อเสียชีวิตจากการจมน้ำมักจะลอยคว่ำหน้าแต่ศพนางพรเพ็ญกลับนอนหงาย ใบหน้ารับแสงแดดเต็มที่ตลอด 4-5 วันกว่ากู้ภัยจะค้นหาเจอ ใบหน้าศพนางพรเพ็ญไม่เกรียมจนมองไม่ออกว่าเป็นใคร นางพรเพ็ญเคยทำประกันชีวิต ไว้กับ3 บริษัทเงินประกันที่ทายาทจะได้ร่วม2 ล้านบาท แต่บริษัทประกันภัยทั้ง3 แห่งปฏิเสธการจ่ายเงินโดยให้เหตุผลว่าผู้ตายไม่ใช่นางพรเพ็ญแต่นำศพมาแอบอ้างเพื่อเอาเงินประกัน ในที่สุดนางพรเพ็ญก็ถูกเผาไปเงียบๆโดยไม่ทิ้งเงินประกันไว้ให้ลูกแม้แต่บาทเดียว ทิ้งให้ลูกสาว2 คนผจญโลกต่อไปตามลำพัง เรื่องราวครอบครัวยาบ้าจึงจบลงอย่างน่าสลดสังเวช